เล็กมาดูตัวนี้ ยัง
ไหนนะ
มาแล้วครับอเล็กมามาจับทางนี้มาจับทางนี้
สามโตอยู่นี่
นี่นะกำลัง
เอาหันก้อนแล้วมาเอานี้
อ่าน้องเล็กน้องเล็กมาแล้วทีมจับของเรา เอามา มาทางนี้มาทางนี้
นี่
นี่นี่มาทางนี้
นี่ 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 นี่ก็แม่น
นี่
เออน่ะหุ่นก็แม่นน่ะนี่ น้องเล็กเห็นบ่น่ะ น่ะ
อันนี้อันนี้จิ้งจก
น้องเล็กบ่เห็น
ไอ้นี่จิ้งจก นี่ไงกำลังรอบพอดีเลย
นี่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 มองนี่ก็นี่นี่นี่ น้องเล็กบ่เห็นน่ะ
นี่นี่นี่
บอกเลยอีนี่นี่
นี่นี่นี่
นี่
หนูมาปุ๊บหนูแย่งเลยนะอีหลีเนี่ยในลองกล้องนี่ร้ายทะแน่ ก็บอกว่าให้นักกินเราให้ก่อน เฮ้ก็พอได้เยอะหนูได้หกตัวแล้ว
พอได้เยอะ
พอได้กี่ตัว
หก
พอได้หกตัวแล้ว
จ้าเราทีมเจ๊สวยนะ
เล็ก
เอา
เล็ก
พอดีๆ
ไหน
นี่ตัวแก่ไหมเนี่ย
ไหนตัวแก่ที่ไหน
เนี่ยเนี่ย
นั่นนะจับเอา อันอัน
อันนี้กำลังจะลอก
อันนี้มันเถาเถาก็หูด
เออ
แล้ว
ลงลง
เออเออ
ทางนี้ไม่มีเลย อ้าวแต่ต้นอันนี้เราไม่เคยหา
นี่ไงกำลังจะลอก
เออฮะ
มามันลอกไปแล้ว
แล้วไปตรงนี้
นี่คะโหเดิน
เก็บจักรจันทร์ ไปจับจักจั่นกัน
ตรงนี้เคยส่งตรงนี้
ไปหาไปเรื่อยๆนี่แหละนี่นี่ นี่ไอ้มักย่งมักป้างนี่แหละ จะไปให้กินอยู่ <laughs> หมด
นี่กี่ต้นประมาณกี่ต้น
นี่ตัวแก่
ประมาณ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่บนลงล่าง
เออตัวแก่ก็เอาลูกตัวแก่ก็เอาวางไว้นั่นแหละ
เออเออ
อุ้ยเขียวตัวเขียว
วางได้
เออตัวเขียวด้วย
โดนน้ำแล้วมันสำลักน้ำตายแล้ว
ตั้งแต่บนลงล่างนี่
อืมอืม
ก็ได้หลายเติบเนี่ยน่ะ
นี่ตัวพี่ ตัวพี่กับลูก
เกือบครึ่ง
อันนี้ตัวหนูตัวหนูเฮ้ยเฮ้ยตัวนางฟ้าเนี่ยพี่อันนี้
เออเดี๋ยวมันก็ออกไปนางฟ้ามา
พี่เจอประมาณสองตัวนางฟ้า
ฟิวฟิวประมาณจับได้กี่ตัวโอ้ยนะครับเราจะทำการปรุง
ไก่คนท้อง
นะครับนี่แบบ ทำการปรุง
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องบ่าวบุรีรัมย์ยามเช้าๆ ครับพี่น้อง ได้อันนี้ครับ ไปไต่จักจั่นมาครับพี่น้องจักจั่นอ่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้ปลาแดดเดียวที่เฮาไปหานะครับพี่น้อง ตากได้ประมาณครึ่งแดดแล้วพี่น้องฝนตกตกหมดมือหมดคืนมามากินน้ำกันเอาแช่เย็นไว้ก่อนผักก็มีบักแตงบักทั่ว ผักเกษตรผักขาเนาะบักเขือเทศหน่อยพี่น้องอืมเข้าไหม ใส่อับมาพี่น้องชิมเบิ่งก่อนตำใส่บักม่วง อืมตำจักจั่นมันๆเลยพี่น้อง อืม อืมครับ อืม ครับเด้อพี่น้อง อืม อืม อยู่หม่องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องฝนตก อืม อืมอ่ะ แดดเดียว อย่าจำพี่น้องคุยเลย อืม หาครับของกับปลามากินนำกันครับพี่น้อง มีปีละเทื่อเด้พี่น้องจั๊กจั่น อืม อืม
จั๊กจั่นอยู่ไสนะ
ปรุงน้ำร้อน
จั๊กจั่นโป่งน้ำร้อน จันทบุรี
มีเขาเด้พี่น้อง มีเขามีปลายางปลาทุเรียน อืม แซ่บๆอืม อาการมันก็ สิคล้ายๆป่นดักแด้แต่ตัวนี้มันสิหอมกว่าพี่น้อง เราบ่ได้เอาตัวแข็งมันมาป่นเด้พี่น้องตัวอ่อนเด้เนี่ย ตัวนางฟ้ามันเลยนี่ พวกกรอบดีดี ปลาก็หาเองพี่น้อง ครับเจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตาม ช่องบ่าวบุรีรัมย์ครับ อืม มะเขือเทศ เข้ากัน เผ็ดๆหน่อย อืมอืมหวาน เนื้อปลาก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
ปากก็มันๆเลยนะมึงผืนทองนะ
อืม มันแล้วปลา แซ่บ อืม มันกินข้าวแซ่บพี่น้องจังซี่ อาหารบ้านๆเฮา ตำแจ่วทอดปลา อืม ตำใส่บักม่วงนำเด้อพี่น้องอืม มันสิกลมกล่อมเลย อืม ปลาแดดเดียวกับบ่ทันแห้งดีพี่น้อง ได้ตากแค่เครื่องแดดฝนตกสองมื้อหรอ อืม เบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง มันดีคือหยัง เฮ็ดแดดเดียวเฮ็ดส้มก็ได้ แล้วบ่าวบุรีรัมย์ได้มารอบนี้สิ ลองเฮ็ดส้ม ส้มตับเบิ่งพี่น้อง หมกห่อใส่ใบตอง อืม โอ้ กินข้าวหลายๆพี่น้องยามเช้า แซ่บนั่นแหล้ว อืม ส่ำนี้ก็บ่หมดเลยพี่น้องปลาตัวเดียวพอกินกับแจ่วกับป่น เนาะ พ่อผู้เฒ่าสมัยก่อนเขากิน ปลาตัวนึงก็บ่หมดเนี่ยสองชิ้นก็บ่หมด ครับพี่น้อง อิ่มแซ่บผู้ใดมักคลิปป่นจั๊กจั่นกับทอดปลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเด้อคลิปนี้บ่าวบุรีรัมย์กับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับขอให้รัก ให้ เอฟ ซี รักษาสุขภาพเนาะช่วงนี้ก็พายุเข้าอีหยังก็รักษาสุขภาพ ออกไปใส่ก็ใส่แมสนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปแล้วครับบ่าวบุรีรัมย์ไปแล้วครับขอมาสวัสดีครับ